ไปผิดคีย์ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ อ้าวสปาบ้านทุ่งค่ะ สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ สวยแบบไทยๆชาวไร่ชาวนาเพราะโคนเปื้อนหน้าฉันจึงหน้าใสมะขามมะกรูดขัดผิวกันเข้าไปขมิ้นฉันไงพอกให้ผิวเนียน น้ำแร่ไม่มีน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดกี่พึ่งหอมนมเทียนกินสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร เดินด้วยกลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไรและสภาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคลนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ สวยแบบไทยๆชาวไร่ชาวนาเพราะโคนเกิดหน้าฉันจึงหน้าใสมะขามมะกรูดขัดผิวกันเข้าไปขมิ้นฉันไงพอกให้ผิวเนียน น้ำแร่ไม่มีน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดกี่พึ่งหอมนมเทียนกินสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร พอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไลและสภาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
โอ
โอ้้เป็นไงบ้างคะผิวเนียนไหมพอกสมุนไพร
ใส่ผ้าถุงไหนใครใส่ผ้าถุงยกมือ โอ้แปลว่าเป็นสาวน้อยบ้านนานั่นน่ะ
สาวน้อย
ค่ะชื่อน้อยด้วย
อุ้ย
สาวน้อยแปลว่าอายุเยอะแล้วนะคะ
โอ้ย
หมดหรือยังคะสินค้าด้านขวามือ หมดแล้วนะคะเราสนุกเฉยๆเนาะปิดแล้วนะคะพรุ่งนี้มีไหมคะ
ครับหมดแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็มีอีกนะคะเออ ค่ะ พี่ชวดพี่ชวดอะไรนะคะ อ๋อแต่งหน้าแบบใหม่มาได้จำได้นะคะเอาละค่ะคงจะต้อง ล่ำลาก่อนเนาะแล้วก็ส่งให้คะ พี่ดาวว่าไงคะ อีกเพลงสุดท้ายนะคะก็ยังไงพูดลาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
อุ้ย
<laughs> ลาก่อนค่ะน้องฮักกี้คะ
เขาว่า
ค่ะ
สองเพลงเหมือนกัน
ฮะ สองเพลงได้เลยโอ้ยอย่างนั้นยังไม่ลาเอาสองเพลงนะเสกค่ะ <laughs> โยนให้นะเสก
เอาขอเสียงให้น้าเสกหน่อยค่ะ
โอ้โหเราใช้ให้คุ้มอ่ะเราใช้ให้คุ้มนะเสกอุตส่าห์มา
แต่ว่าไม่ได้บังคับน้าเสกอะนะคะ
ฮะ อะไรก็ได้นะเสกเขาเต้นได้หมดเลย
นายครับนายครับ อยากร้องเพลงกับคู่น้าเสกไหม
ค่ะ ไม่เอาหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ <laughs> ก็จำได้หมดแล้ว <laughs> ไม่ร้องคู่นะเสกอาย เพราะนะเสกเป็นไอดอล สมัยเป็นสาว
ขอทำบุญร่วมชาติ
ค่ะมีคนสวัสดีปีใหม่นะเสกด้านล่าง ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแทนนะเสกนะคะ
เอาฟ้อนฟ้อนรำรำสนุกสนุกดีกว่า
ค่ะ
แฟนเพลงขอยังไงก็ขอปอขี้ไก่ปิดท้ายว่างั้นนะเสกนะเสกครับ
ให้ไปสองเพลงสามเพลงโลด โอ้ย
อุ้ยแฟนคลับพี่น้อยนั่นน่ะ
จัดไปยาวไปยาวไปยาวไปขอเสียงต้อนรับนะเสกหน่อยค่ะ
โอ้โห วัดท่านสร้าง
สามัคคีพลังไทย โค่นระบอบทักษิณ มุ่งหน้าปฏิรูปเดินหน้าเต็มสู่ปฏิรูปประเทศไทย บุญแข่งเรือ จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านล้านหลวง รวมบวงสรวงนาคีนาคาเดือน12น้ำนองเต็มฝั่ง สอบความหวังกำลังวังชา เรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยาคู่เก่า แม่มูลชีเรือดีอีสาน วิ่งกล้าหาญวังยมหลังไหล นานบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกลน้ำโค้งโยงมา แม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทั่วแคว้นแดนไทย เสียงกลองขยับจับติ้งมงไอเรือขยับทับ เสียงพินโตดตรงจากภาคอีสาน จับแค้นมาเป่าเจ้าไล่มัน สีสอบประสานงานบุญบ้านไทย จำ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  โอ้โห ออกพรรษานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาวเทศกาลวันแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมและจำพายเหนื่อยไหม พอยอดชายและคนเก่งของฉัน บึดจำบึดเอาบึดพร้อมกัน ถ้วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล โอ้โห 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 เป็นเรือโดคนโหคนห้า จมน้ำท่าพลาดชิงรอบสอง แพ้ไม่ถอยไม่ถือคนมอง พายเป็นรองแต่ใจยังมันแม้พลาดหวังละถ้วยเงินรางวัล เงินพนันที่สอดให้ใส่ซอง ขอนิดหน่อยน้ำในหนูยาดองจากมือนวลน้องละยองย้ายรายรำ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำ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 บึด โอ้โห